สวัสดีครับผม LITTAN โอเค วิดีโอนี้เราก็จะไปเป็นวิดีโอสั้นๆ เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดป้อมเนี้ยมันเป็นป้อมเล็กๆ มันไม่ได้มีอะไรเลย น่าจะสั้นอยู่พอสมควร เราก็จะมาเริ่มกันกับตรงพรที่ อะไรเนี่ย ทะเลสาบอากิว ผมอ่านไม่ได้สักทีอะ ทะเลสาบอากิวฝั่งใต้นะครับ จะคนละที่กันกับฝั่งเหนือที่เรา อยู่กับวิดีโอก่อนหน้านู้นที่เราไปตีกันกับบอสตรงสะพานนะ อันนี้อยู่ฝั่งใต้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเห็น เป็นภาพรวมมากกว่า ก็มาฝั่งใต้นะครับ จะอยู่ อ๋อ ตรงนี้จะอยู่ตรง อะไรล่ะ ตรงนี้ชื่ออะไรเนี่ย ซากเมืองพักแรมนะครับ มาจากตรงนี้ก็ได้ จากซากเมืองพักแรมที่มีจอมเวทอยู่ ตรงนี้จะแนะนำสำหรับเป็นสายเวทนะครับ ที่มาที่นี่ เพราะว่าจะมีเป็นม้วนคัมภีร์อยู่ เราสามารถ เขาเรียกอะไร เก็บจากที่นี่ แล้วก็ไปให้กับ อาจารย์เรา อาจารย์เราชื่ออะไรนะ จอมเวทเซลเลน โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลย มากันไว้ละ เดี๋ยว เกลียดไอ้พวกทหารม้านี่ มันชอบวิ่งไปวิ่งมา ถึงผมจะบอกว่าเราเริ่มจากตรงนั้นได้ แต่จริงๆแล้วตรงที่ที่เราไปตีกันมันจะมี เป่าทำไม ดัง มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าริมมาริกาอยู่นะครับ น่าจะ แถวนี้นะ นี่ไง นี่ไง มีริมมาริกาอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดตายก็เกิดที่ริมมาริกาได้ เดี๋ยว เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ โอเค น่าจะได้ของ ทั้งตัวไหม เราไม่ควรสู้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีจอมเวทยิง นั่นแหละครับ ยิงเวทมาใส่เราเรื่อยๆ โอ้ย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  โอ้ย เวทนี่มันน่ารำคาญมากเลย โธ่ เดี๋ยวนะ สองคน เดี๋ยวผมมาเปิดนะ ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน มานี่มาตรงนี้ตรงนี้ อยากโดนอีก ต้องการที่จะ กับเลือดดึงเลือดจะได้ไม่ต้องเสียเลือดมากๆ น่าจะมาอีกตัวละ อาหารก็ติกนี่เรา ทีเดียวแพรรี่มาทีเดียวก็ จัดการได้นะ อันนี้ก็ จัดการเหมือนกัน แทง จัดการได้เลยนะ ของ ไปไหน ว่า จะไม่ไหวกับไอ้นี่แล้ว ครับ100 เมตรเป็นไงวะ ตายอีก โอ้ยสิ่งสองจริง รำคาญมากเลยอ่ะ ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน มา ยังอุตส่าห์ยิงดู โอ้กันได้ ไม่ไหว ไม่ไหวกับมันละ โอ้ ว้า ไหน มานี่สิ ยังไงฮะ ไม่โดนมาเนี่ย เลย มันยังไม่มา เราเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เป็น ม้วนจารึกราชวงศ์นะครับ เป็น คัมภีร์เวทมนต์แหละ ให้เราเอาไปให้กับคนที่สอนได้ ก็อาจารย์เรานี่แหละ หนึ่งนะ เต่าอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนจะยังไม่หมดสักทีเดียว ไหนวะ อ๋อ นั่นไง เป็นเศษเสี้ยวแห่งแสงจันทร์นะครับ แห่งแสงดารา แห่งแสงจันทร์ ก็ถ้าเกิดเราใช้ มันจะทำให้FP เราค่อยๆเด้ง แต่ว่า มันจะเอาไว้ใช้อีกอย่างนึงคือเอาไป ซื้อของได้ <laughs> ส่วนตรงนี้ที่ผมยังไม่เก็บ จำไม่ได้เหมือนกันว่าอะไร อ๋อ ดาบ ใส่ได้ มันเป็นดาบแทงอะ ดาบที่พวกเลเปียอะ โอเค ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ที่หลักๆที่จะมาเอาก็คือ เดี๋ยวนะ ตรงไหน หาไอเทม ไหนล่ะ อ่ะ นี่ ม้วนจารึกของราชวงศ์นะครับ เนี่ย มอบให้อาจารย์สอนคาถา จะได้เรียนคาถา อันนี้คือคีย์หลักเลยที่เราต้องมาเอา โอเคครับ วิดีโอนี้ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย
Hey!
เฮ้